สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่ว่างๆ ไม่ได้ทำงานนะ จะมาเล่านิทานอีสป <laughs> นิทานชีวิตให้ฟัง ฉันน่ะ เมื่อ4 ปีก่อนใช่ไหม5 ปีเลยเกือบ4 ปีเกือบ5 ปีอ่ะ ฉันไปรู้จักผู้ชายคนนึง อายุมากกว่าฉันประมาณ3 หรือ 4 ปีนั่นแหละ รู้จักโดยการที่เพื่อนสนิทอ่ะ คนหนึ่งมันติดต่อให้ มันแนะนำให้ ทุกวันนี้นะ เพื่อนฉันยังเฝ้าขอโทษฉันอยู่เลยอะมึงกูขอโทษนะ ที่กูพาเขามาให้มึงรู้จัก กูไม่น่าแนะนำเขาเลย มันทำให้มึงต้องเป็นแบบนี้ทำให้มึงต้องเสียอกเสียใจนู่นนี่นั่น ฉันก็บอกว่ามึงไม่ผิดหรอก เพราะมึงไม่รู้ไงว่าเขาจะเลว <laughs> มึงไม่รู้ไงว่าเขาจะเหี้ย เพราะว่าตอนที่เขาอะมาจีบกูอะเขาก็ไม่ได้บอกว่า เท่เธอ ฉันเหี้ยนะ ฉันเป็นผู้ชายที่เหี้ยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกไง ใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้แสดงออก ถ้าเขาบอกแล้วกูยังเอาอ่ะ ค่อยว่าไปอย่างอันฉะนั้นมึงเลิกคิดได้ละ เลิกขอโทษกูได้ละ มึงไม่ผิดหรอก <laughs> ผิดที่กูเองเนี่ยแหละเหี้ยขนาดนี้กูยังรักอยู่คิดดูดิ <laughs> รู้จักกัน ก็ add เฟซ add ไลน์อะไรคุยกันปกติทั่วไปอ่ะ มาปุ๊บ คุยกันได้ประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ย ชีหงายการ์ดมาเลยพุช ฉันอยากได้รถ มอเตอร์ไซค์1 คัน บิ๊กไบค์ ฉันจะโอนเงินให้เธอเป็น ไปมัดจำแต่ว่า เธอต้องเป็นชื่อ เธอต้องเป็นคน เขาเรียกอะไรนะถือกรรมสิทธิ์อะในการผ่อนอะ หมายถึงว่าออกรถในชื่อเราอะแต่เงินมัดจำกับเงินผ่อนของแต่ละเดือนอะแต่ละงวดอะเขาจะเป็นคนจัดการเอง กูก็เฮ้อ กูก็ทักไปหาพี่หาน้องหาเพื่อนหานู่นนี่นั่นเลยมึง มันน่ากลัวนะเว้ยคนแบบนี้ <laughs> คือเกิดมามีคนมาจีบเยอะเหมือนกัน แต่แบบ ไม่เคยเจออยู่ๆโผล่ปากขึ้นมาเลยบอกว่าอยากได้รถให้กูไปออกรถให้หน่อยได้ไหม แบบเอาไว้ ขี่มาหากูที่กรุงเทพเพราะตอนนั้นนะเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัด เขาไม่มีรถ กูก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกทำไงดีวะ แต่ก็คิดในมุมลบอะว่า กูออกให้แล้วมันหนีไปทำไงไอ้ห่าเพิ่งรู้จักกันได้อาทิตย์2 อาทิตย์มาบอกให้กูออกรถให้ เขาให้เหตุผลว่าเขาอะ ติดแบ็คลิสต์คล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นบุคคลล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เมียเก่าเขาอะทำเขาไว้เยอะประมาณนั้นแหละ ว่า แต่เขาก็พูดว่า พี่จะน้องจะมากลัวอะไรพี่ถ้าพี่หนีไปน้องก็แจ้งความสิ เออว่ะกูก็เออว่ะ แต่คือหนึ่งคือไม่เคยเจอคนแบบนี้ไง มันตื่นเต้นมันน่าท้าทายนะ มันก็ ก็เลยเอาก็เอาวะ แต่ตอนนั้นน่ะมอง ยังไม่ได้ไปออกนะ จังหวะเพื่อนรุ่นน้องอ่ะ มันไปออกรถมอเตอร์ไซค์ PCX ให้ผัวมันแล้วผัวมันอ่ะออกมาได้วันส่งมาแล้วเดือดร้อนเงินหรือว่าอยากได้คันใหม่หรือไม่ชอบหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็เลยจะขายดาวให้ จำไม่ได้ว่าขายดาวเท่าไหร่แต่ว่ามีสัญ ญาอะไรเรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็เลยขายดาวให้ก็เลยบอกว่า พี่บิ๊กไบค์มันน่าจะออกไม่ได้หรอกว่า statement หนูไม่ได้สวยงามอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยน้องมันจะขายดาวให้อ่ะเอาไหม เขาก็เลยเอา ก็เอาแล้วเขาก็ มาทำสัญ ญาเซ็นอะไรเรียบร้อย ก็เอารถไปเอาเงินให้น้องมัน แต่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นมาหากูนะ มาดึกดื่นขนาดไหนเขาก็มา แรกๆเขาน่ารักมาก มาทำกับข้าวให้กินอะไรอย่างเงี้ย เมนูแรกมื้อแรกเลยต้มปลาทูอร่อยมาก คือเรามองว่า เอ้ย คือ ไม่เคยเจอผู้ชายอย่างเงี้ย <laughs> คือช่วงแรกๆอ่ะน้ำต้มผักมันก็ว่าหวานน่ะ น้ำตาลก็ว่าหวาน พออยู่ไปอยู่ไปแบบมันก็ออกอาการกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่กูก็เขาอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆคือ happy มากเลยนะ happy มากมีความสุขมาก เขา มานะมากอะขี่รถจาก สระบุรีอะมาหากูอยู่กรุงเทพ แล้วเขาตอนเช้าก็ต้องไปทำงานใช่ไหม เขาก็ขี่รถจากกรุงเทพอะกลับสระบุรี ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นแหละ เราก็มองว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยมองว่า ที่เขาอะอยู่อะที่เขาทำงานอยู่อะ เงินมันไม่ได้ดีแล้วเฒ่าแก่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าเฒ่าแก่โกงเงินหรืออะไรนั่นแหละก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเราจะไม่ใส่ใจเรื่องสถานะการเงินอะไรของเขาอยู่แล้ว เราจะไม่ก้าวก่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เขาอะก็เลยขอมาอยู่ด้วย เขาก็มาอยู่ด้วยเพราะว่าเขาได้งานอยู่สมุทรปราการอะไรประมาณนี้ ก็โอเคได้กันแล้วเนาะกูก็ไม่ใช่ว่าสาวสดสาวบริสุทธิ์อะไรก็ลูกสองแล้วมีผัวก็เคยผ่านผัวผ่านผู้ชายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องตกต้องแต่งหรอกแต่ถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังนั่นแหละ ผู้หญิงคนเราเนาะมันก็อยากหวังอยากแต่งอะไรอย่างนี้แต่ก็ ไม่เขาก็ ไม่ได้มีทีท่าพูดว่าจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยพูดถึง ถ้าถามเขาเขาก็จะเงียบ เขาบอกเขายังไม่พร้อม ถ้าเขามีเงินล้านในบัญชีเขาจะแต่งให้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีเงิน เขาไม่ได้มีเงินเขามาหาฉันนะเขามีแค่ กระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวกระเป๋าเป้มีเสื้อผ้าอยู่ชุดหรือ2ชุดเนี่ยแหละ แล้วก็ เขียงไม้ <laughs> เขียงไม้อันหนึ่ง มีแค่นั้นน่ะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ ซื้อดาวต่อจากน้องอ่ะ หมวกกันน็อกเขายังไม่มีเลยกูยังต้องเสียสละหมวกกันน็อกกูให้เขาคิดดูดิความที่กูรักเขามาก <sighs> ก็อยู่เขาก็ได้งานเงินเดือนดีด้วยนะงานอยู่สมุทรปราการอ่ะ ได้เงินเดือนดีด้วยได้เงินพิเศษคือเดือนนึงอะรับเยอะ ก็อยู่ แล้วกูเป็นคนที่ขี้หึง หึงมากเขาอะ อยากจะบอกว่าที่ผ่านมากูระแวงผิดคนมากเลยฉันน่ะไประแวงอีเมียเขาที่อยู่เพชรบุรี ฉันระแวงมากทุกครั้งที่เขาจะไปหาลูกเขาอะเขามีลูก2คนกับเมียคนนี้อยู่เพชรบุรี ที่เขาจะไปหาลูกเขาอะฉันจะระแวงมากเลย ฉันจะระแวงมากเลยเพราะว่าเหมือนเขารักผู้หญิงคนนี้มากในบรรดาเมียเขาอะเขามีเมียมา4คน5คนแล้วมั้งลูกเขา4คน แต่ไม่มีใครอยู่กับเขาได้สักคนนึง เขาให้เหตุผลว่าผู้หญิงเหี้ยผู้หญิงเลวคบชู้กินบางคนก็คบชู้บางคนก็ใช้เงินเปลืองถลุงเงินเปลืองบางคนก็ขี้เหล้าชอบเอาเงินไปเปย์ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เขาให้เหตุผลมาอย่างนี้ว่าบรรดาเมียเขาเป็นแบบนั้น เขาก็เลยเลิกกูก็เชื่อเขาด้วยแต่กูมาคิดย้อนหลัง เป็นเพราะมึงเองหรือเปล่ามึงเหี้ยเองหรือเปล่ามึงเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเขาเลยทิ้งมึง <laughs> จริงถ้าแกติดตามนะ ติดตามคลิปเนี่ยนะแล้วแกเดี๋ยวฉันจะมาอัดให้ฟังเป็นช็อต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 แล้วแกจะรู้สึกว่าแล้วแกจะตั้งคำถามว่ามึงทนทำไมวะเมย์มึงทนทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละฉันจะไประแวงอีเมียที่อยู่เพชรบุรีเพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าเขารักผู้หญิงมากแล้วก็แค้นผู้หญิงมากเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ อะไรอ่ะ คบชู้ไปเอากับลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำงานทำงานแล้วเขาก็ส่งเงินให้เมียเขาใช้ใช่ไหมส่งเงินให้เมียเขาเก็บเมียเขาก็เอาไปเลี้ยงเพื่อนเอาไปนู่นนี่นั่นแล้วเอาไปเลี้ยงชู้อยู่ไปอยู่มาเหมือน เงินหมดบัญชีอะ จากเจ้าของธุรกิจอะ เงินหมดบัญชีมีรถหัวลากแล้วก็แบ่งรถหัวลากกันแบ่งสมบัติอะไรกันแต่ว่าลูกอะอยู่กับฝ่ายหญิงลูกไม่ยอมมาอยู่ด้วยเพราะว่าลูกติดยายอะไรประมาณนั้นน่ะ ฉันไประแวงนี้นั่นมากทุกครั้งที่เขาไปหานะฉันจะปี๊ดแตกฉันจะแบบ อาละวาดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นฉันก็ยอมรับว่าฉันก็นิสัยไม่ดีนะฉันก็กีดกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมาเจอกัน EP 2นะจ๊ะ